มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
กลับมาสู่รายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันนะครับ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษตอนรวมฝันครับ เอาทั้ง สิบสอง ความฝันในซีซั่นแรกของรายการเรากลับมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะต่อกันไปนะฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่อยากจะเป็นคนต้นฝันของเราในซีซั่นสองนะครับ เข้ามาแชร์เรื่องราวของคุณ คุณเป็นใคร คุณมีพื้นฐานยังไง และคุณฝันเรื่องอะไรครับ ได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการเรานะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดี เอ็กซ์เพิร์ท โปรแกรม ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณทวีธีระสุนทรวงศ์นะฮะ The Expert Leader ของเราวันนี้พาลูกน้องมาเพียบเลยนะครับ
ครับผม
The Expert ทั้ง
ใช่
หก ท่านเอามาทีละหกก่อนใครเป็นใครครับแนะนำคนแรกจากตรงนี้เลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ รัชดาโชคกฤติกรนะคะ ปิ๋มค่ะ ชื่อตอนชีวิตปลายนวมค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชมาพรมากงราชค่ะ ตอนรถสานฝันค่ะ ชื่อเล่นแอมมี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อนิติธรพันธศรีนะครับ ตอนถนนคนฝันนะครับ
สวัสดีครับ ผมพัฒพงษ์ชื่นบานครับ ชื่อเล่นชื่อตือครับ ชื่อตอนกระเป๋าวิเศษเที่ยวตามฝันครับ
สวัสดีค่ะปวรวรรณสุรนานนท์นะคะ ฝนค่ะ ชื่อตอนนะคะ ฝันอยากดูแลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญนันท์วันอารีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเม่นค่ะ ตอนบ้านในฝันค่ะ
อยากจะถามทุกท่านก่อนเลยว่าหลังจากออกทีวีไปแล้วเนี่ยฮะพ่อแม่ภูมิใจแล้วเนี่ย <laughs> มีมี feedback ยังไงมาบ้างมีลูกค้าเข้ามาปรึกษาเรื่องราวต่างๆไหม
ก็มีเข้ามาทักทายเยอะคือเหมือนเป็นดาราคนหนึ่งเลย
ดาราดาราดิโอ้ยเดินมา
<laughs> คือแบบ <laughs> ไม่ใช่เขาก็จะแบบคือมาเดินเมียงมองก่อนเดินมาเมียงมองที่โต๊ะแล้วก็แบบ
มอง
ได้ออกทีวีหรือเปล่าวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซื้อสูตรก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท
อือฮึ
บ้านแบรนด์เต็มตัวเลย
ครับ
บัวขาวกุ้ยช่ายบายบัวขาว
โอ้
ดูดีไหมคะกุ้ยช่ายบายบัวขาว
ดูดีดูดีครับ
เออปรึกษาได้จริงหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ลูกค้าก็จะกล้าเข้ามาที่จะปรึกษาเยอะขึ้นอ๋อมันมีแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางบางท่านอาจจะไม่รู้
อา
ก็จะเป็นแบบว่าลูกค้าประจำอะค่ะที่สาขา พอเทปออก on air ไปใช่ไหมคะวันรุ่งขึ้นก็จะมาล้อเหมือนล้อเรา คุณฝนคะคุณฝนเหมือนเทปที่เราไปหาลูกค้าที่ที่ที่สวนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ฝน ฝนคะคุณฝน มีคนมาหา คุณฝนคะคุณฝนแบบอยากมีรถเหมือนคุณฝนพาไปซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เออ ครับแล้วเงินเดือนขึ้นไหมครับ ขึ้นนะฮะเออหัวเราะเกลื่อนไปอย่างนั้นแหละ
ก็ขอเงียบไว้แล้วกัน
คุณตู่ครับคุณตู่ครับ
พอ on air ไปเสร็จทีนี้ไปตลาดไปตลาดไปที่ไหนเนี่ยเขาก็รู้จักเขาว่าเอ้ยคืนนั้นออกทีวีใช่หรือเปล่าเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังเลยเขาบอก
ครับผม
ก็มีเข้ามาถาม ทั้งมีเข้ามาแซวด้วย
อ๋อที่เราบอกว่าเหมือนใจแอนใช่ไหม
ครับผม แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องเที่ยว ก็จะเป็นเรื่องของการปลดหนี้บ้าง หรือเป็นการทำธุรกิจบ้าง ธนาคารข้างๆ ก็ยังมีเข้ามาแซวนะครับ <laughs> อ้าวมีมีเข้ามาจริงๆเข้ามา
อ๋อมีมีแก๊งแก๊งชาวแบงค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะคุณฝนแล้วครับผม
ใช่ครับ
ของฝนก็จะเป็นส่วนใหญ่ลูกค้าทักคำแรกก็คือเหมือนเออในทีวีดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ใช่ก็ก็เลยคิด
แหมตัวจริงก็สวย
ตัวจริงสวยก็บอก
รอรอให้ตบอยู่ใช่ไหม คนสุดท้ายนะครับ คุณเม่นนะฮะ
ก็มีลูกค้าเข้ามาทักเยอะ ทางชลบุรีเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นออกอากาศแบบ rerun ได้อย่างเงี้ยค่ะอุ้ยดังอยู่แล้วนะพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ขอขอขอเรื่องงาน
เขากำลังอิ่มเอม
อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเกี่ยวกับเรื่องงานก็คือว่าลูกค้าเนี่ยก็จะมีพูดขึ้นมาในมุมที่แบบว่าอ๋อไม่รู้เลยนะว่าอย่างเรื่องการซื้อบ้านเนี่ยค่ะจริงๆพนักงานบริษัทกับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอายุการกู้ก็คือกู้ได้ต่างกันซึ่งแบบมันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีรายการแบบนี้บางทีลูกค้าก็จะบอกว่า ไม่รู้ไงว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเจาะทีละความฝันนะครับเริ่มจากฝันแรกเป็นฝันของคนที่เรามักจะมองว่าไม่ธรรมดานะครับผมนักมวยขวัญใจคนไทยคุณบัวขาวนะฮะแต่ว่าในมิติของความเป็นนักมวยนั้นเขามีเบื้องหลังอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ครับไปชมภาพกันเลยครับผม
ผมรู้ว่าผมฝันหลายอย่าง บางทีผมสับสน จึงอยากค้นหาอยากปลุกฝันของผม
ซึ่งความฝันของคุณบัวขาวนะคะเป็นจริงได้ในทุกด้านสิ่งที่คุณบัวขาวเนี่ยจะทำได้เร็วที่สุดในสามอาชีพนี้นะคะแล้วก็เพราะใกล้ตัวที่สุดก็คืออาชีพผู้จัดชกมวย
เรื่องมวยเหมือนเดิมครับว่าผมอยากจะเป็นคนจัดยากตรงที่ว่าเราต้องไปหาสปอนเซอร์หางบประมาณมา
ลำบากเกินไป ถ้าโดดเดียวไม่ไหวแล้วสองคนสามคนก็ไปไม่รอดต้องสิบสองคนมาละทีมมันละ
ผมว่ามันก็โอเคดูสวยดีแต่ว่าปิ่นเกรงว่ามันจะมีต้นทุนที่สูงเราน่าจะไปปรับลดค่าใช้จ่ายอื่นๆเพื่อที่ว่ามันจะได้การบริหารต้นทุนเราจะได้ดูเหมาะสม
การที่ผมจะจัดมวยขึ้นมานะครับซึ่งจะเอามวยไทยชกกับชาวต่างชาติคืออยากจะยกมวยไทยให้เราสู่ระดับสากลขึ้นมาอีกครับผมขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเลย มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แหมมาดูนี่คุณบัวขาวเป็นคนหนุ่มที่ นอกจากเป็นนักมวยแล้วยังมีไฟต่างๆมากมายอาจจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับผมตอนนั้นเราเรารู้สึกยังไงกับเขา
ฝันเยอะจังฝันแต่ละอย่างมันมันอะไรเนี่ยคือแบบอยากขายกุ้ยช่ายอย่างนี้อยากเป็นผู้จัดชกมวยแล้วก็อยากทำนาคือทุกฝันเนี่ยมันสามารถทำได้แต่ค่อยๆสร้างไปทีละอย่างเอาเริ่มเริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวก่อนที่เขาสามารถทำได้ก่อนแล้วก็ค่อยไปทำทีละเรื่องที่เขาฝันไว้
คนเราแน่นอนมันมีความฝันหลายอย่างทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าคุณต้องเลือกว่าคุณจะเป็นอะไรก่อนดูตามความถนัดดูตามสิ่งที่มีถึงแม้คนที่ดูมีต้นทุนสูงอย่างคุณบัวขาวก็จำเป็นต้องเลือกเช่นเดียวกันไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณบัวขาวนะฮะก็ได้กลายเป็นโปรโมเตอร์มวยตัวจริงแล้วนะครับผมได้จัดงานชกอันยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาทางทีมงานก็มีการตามไปเก็บภาพมาด้วยนะฮะแต่ว่าอดใจรอสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราไม่ให้ดูกันแน่นอนนะครับ ฝันที่สองคือเรื่องของรถสานฝันนะครับเป็นเรื่องราวของคุณฝนผมให้คุณแอมมี่เล่าดีกว่า
คุณฝนน่ะเป็นครีเอทีฟ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆอยากกลับบ้านไปช่วยทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมคุณพ่อมีบ่อเลี้ยงปลา มีสวนกล้วย ก็คือจริงๆอ่ะมองความฝันคืออยากมีรถ แต่ถ้าเราคุยจริงๆอ่ะรถที่เขาอยากมีเขาอยากไปสานต่อในเรื่องของธุรกิจที่บ้านเพราะรถที่บ้านคือเก่ามากแล้ว
แต่คุณพ่อก็บอกมันก็ยังใช้ได้
คือคุณพ่อก็คือได้ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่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 ไปที่บ้านเห็นก็ก็กลัวค่ะควรเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมจำได้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับคุณฝนคือเขาดื้อมาก เขามีความเชื่อของเขา
ใช่ก็คือเขาดื้อแต่ว่าเรามองว่ามันมันก็เป็นจุดดีอะค่ะ เพราะว่าเขาดื้อในมุมมองที่เขาอยากทำให้ได้ เขาอยากทำเพื่อครอบครัวแล้วเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งอยากเข้าไปให้ข้อมูลกับตัวคุณพ่อ คุณพ่อก็ดื้อนะคะ
คนละแบบกันคือดื้อดื้อเหมือนกันแต่คนละทางใช่ไหม
ใช่คนละทางแล้วก็ให้ข้อมูลกับคุณน้ำน้ำฝนได้เห็นว่าก่อนที่จะมีรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่แนะนำไปต้องเดิน statement ก่อนนะคะ เก็บเงินก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวของคุณฝนนะฮะที่อัปเดตมาไปดูกันครับว่าความฝันของคุณฝนตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วครับ
ค่ะสำหรับรถสานฝันของน้ำฝนนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะเดิน statement ตามคำแนะนำของคุณเอมมี่ The Expert นะคะก็ตัวเลขก็สวยงาม เดินบัญชีมาได้ประมาณ สี่ เดือนแล้วอะค่ะครบสี่เดือนแล้วก็เหลืออีก สอง เดือนก็คือจะครบกำหนดตามเงื่อนไขที่เอมมี่บอกนะคะว่าจะมีสิทธิ์ไปกู้กับทางธนาคารได้ ก็หลังจากที่ออกรายการไปนะคะ ก็มีพี่คนหนึ่งที่เป็นแม่ค้าจากเยาวราชนะคะโทรไปที่ทางรายการบอกว่าเออเนี่ยสนใจอยากจะได้กล้วยก็เลยโทรติดต่อกัน ปรากฏว่ากล้วยที่เขาต้องการนั้นคือแบบเป็นกล้วยกล้วยหอมอะค่ะ ซึ่งอ๋อหนูก็บอกว่าอ๋อที่บ้านปลูกกล้วยน้ำว้าค่ะ ไม่มีกล้วยหอม แต่คุยไปคุยมาสรุปว่าได้ธุรกิจใหม่คือพี่เขาแนะนำให้ปลูกปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่งซึ่งแบบใช้จัดในงานอีเวนต์อ่ะเราก็เลยแบบได้อานิสงส์จากตรงนี้ไปเลย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนนะคะ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็เป็นที่ปรึกษาอย่างเช่นในเรื่องการเงินนะคะ สิ่งที่น้ำฝนได้รับก็คือความรู้ความเข้าใจในการบริหารด้านการเงิน ประสบการณ์ต่างๆ การตัดสินใจ มันจะช่วยให้ธุรกิจของฝนดำเนินไปตามฝันได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
มาปลุกความฝันให้ฉันเผชิญความจริงยิ่งใหญ่
คุณฝนนะครับเริ่มต้นจากคนใจร้อนที่อยากจะก้าวไปสู่ความฝันเร็วๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอย้อนกลับมานะครับขับรถคันเดิม แต่ว่ากำลังมุ่งหน้าไปตามความฝันอย่างช้าๆ แต่ว่ามั่นคงครับผม เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของ The Expert อีกท่านหนึ่งนะครับคุณตู่นะครับเป็นเรื่องราวของน้องบอลนะครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งต้องการจะเปิดร้านค้าออนไลน์ในความฝันที่ชื่อว่าถนนคนฝันครับร้านจำเริญของเขาตอนแรกมีคนไลค์เพียงแค่ สามสิบเอ็ด ไลค์นะฮะก่อนมาที่รายการเรายังจำกันได้ไหมฮะไปดูกันเลยครับ
ทุกเย็นวันเสาร์และอาทิตย์ บอลจะมาเปิดร้านขายของที่ถนนคนเดินกาดกองต้าในตัวเมืองลำปาง นอกจากการเปิดร้านที่ถนนคนเดิน บอลได้เริ่มขายสินค้าออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก มาระยะหนึ่งแล้ว แต่เมื่อเข้าไปดูร้านออนไลน์ของบอล ก็พบว่าสินค้ายังไม่ค่อยจะเป็นหมวดหมู่ ดูแล้วไม่ชัดเจนว่ามีอะไรขายบ้าง เปิดร้านออนไลน์มาหลายเดือน เพิ่งมีคนมากดไลค์แค่ สามสิบเอ็ด คนเท่านั้น
ถ้าจะเพิ่มความน่าเชื่อถือของสินค้าเฮาเนี่ยเฮาก็ต้องจะต้องไปจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ตัวเนี้ยน้องบอลจะได้เปรียบคนอื่นเพราะว่าคนขายมีตัวตนครับ
อันนี้เป็นตังที่น้องขายของได้ในเว็บไซต์อ่ะเดี๋ยวน้องก็ให้ยายเด้อ
แต่เลย
ครับ
การกลับมาสานฝันเป็นจริง
จาก สามสิบเอ็ด ไลค์เมื่อคืนก่อนวันก่อนออกอากาศนะครับมาตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไลค์ครับผมโอ้โหถ้าคูณเข้าไปก็ไม่รู้กี่เท่านะฮะตอนนี้น้องบอลรอเราอยู่หน้าจอแล้วครับผม on Face อยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกับน้องบอลผ่าน Facebook ผ่านทางเพจร้านจำเริญของเขาเองสวัสดีครับน้องบอล ขายดีไหมเออคุณทวีมีอะไรฝากถึงน้องบอลบ้างครับ
อยากฝากว่าแว่นกับผมอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะรักษาทรงไว้ก่อน
อ่า รักษาทรงผมไว้ดีๆนะ
รักษาทรงผมกับแว่นตาไว้ดี
ๆอ๋อนี่น้องบอลเขาบอกว่าช่วงใกล้เปิดเทอมนี้ขายไม่ค่อยดีฮะแต่ที่ผ่านมานี่ขายดีมากเลย
ครับ
เหมือนคนทำร้านออนไลน์ก็ต้องคอยดูตลอดนะว่าช่วงไหนคนมีอารมณ์ช็อปอะไรยังไงอย่างนี้
ใช่
อ๋อนี่เขาบอกว่าเออแว่นนี่เขาใส่ตลอดนะฮะแต่ว่าทรงผมนี่เขายังค้นพบไม่เจอว่าจะทรงอะไรดี นะน้องบอลของเรานะครับก็ on หน้าเฟซตลอดเวลาเพราะว่านอกจากจะเป็นที่เล่นที่คุยกับเพื่อนแล้วนะครับก็เป็นที่ทำงานของเขาเองด้วยนะครับซึ่งนี่เป็นคำแนะนำที่มาจากคุณตู่ในช่วงนั้น
ครับ
ผมนะครับอันนั้นก็คือฝันที่สามไปแล้วนะครับผมมาถึงฝันที่สี่อันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งมีความฝันที่จะอยากพาคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นให้ได้นะครับผมเราไปชมไฮไลท์กันเลยครับ
เมื่อเด็กนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมีความฝันที่อยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเธอจึงต้องปลุกฝันของตัวเองทุ่มเทพลังกายพลังใจทั้งหมดที่มีเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นี้ของเธอ
ถ้าเกิดน้องเป็นบุคคลที่มีรายได้พี่ก็จะแนะนำว่าน้องสมัครบัตรเครดิตสิและนำไปซื้อตั๋วเครื่องบินนำไปใช้ในการท่องเที่ยวไม่แนะนำดีกว่ากับนักศึกษาเราสามารถเก็บเงินก่อนแล้วเราไปเที่ยวได้
เป็นค่าจ้างนะมีทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าทิปทุกอย่างที่ใส่ไว้ให้แล้ว
มาปลุกความฝันให้ฉันเผชิญความจริงยิ่งใหญ่ ด้วยความรัก
ตื่นเต้นไหม
มาก จุดประกายฝัน ให้ฟื้นฝัน
ที่กิ๊กพยายามทำทั้งหมดอะเพราะว่าแม่ซึ่งเป็นโดเรมอนในชีวิตจริงของหนูเนี่ยได้มาเจอกับแบบโดราเอมอนตัวจริงๆ
ใช่ไหมขอบใจมาก
เมื่อสานฝันเป็นจริง
นั่นคือฝันที่สี่ของเรานะครับฝันพาคุณแม่เที่ยวนะครับผมซึ่งที่ปรึกษาของโค้ชต้นฝันของเราก็คือคุณตือนั่นเองนะฮะคุณตือให้คำปรึกษาอะไรหรือว่ามองคุณน้องเขาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกยึดถึงตัวเองก่อนเลยว่าเฮ้ยตอนเราเรียนเรายังไม่เคยคิดแบบนี้เลยเราได้แต่ขอเงินพ่อขอเงินแม่ใช้นะครับมาเจอความฝันนี้เรารู้สึกว่า เขาไม่ได้เที่ยวเล่นแค่ตัวตัวคนเดียวเขาคิดที่จะพาพ่อพาแม่เที่ยวแต่คราวนี้คุณพ่อก็ป่วยเขาก็เลยพาคุณแม่เที่ยว
ครับโอเคนั่นก็เป็นเรื่องราวของการฝันพาแม่เที่ยวนะครับฝันต่อไปก็เป็นฝันที่เกี่ยวกับการดูแลคุณแม่เช่นเดียวครับกับฝันที่ชื่อว่าฝันอยากดูแลครับ
ที่ผมบอกว่าผมอยากดูแลครอบครัวส่วนหนึ่งของความฝันของตัวเองครับผมจะจ่ายเงินช่วยที่บ้านผมอยากให้พ่อแม่ภูมิใจครับ
แล้วส่วนของพวกค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สองหมื่นห้าพัน ได้ครับ
นัตตี้มีรายรับอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน บาทเหรอคะ
ประมาณนั้นแหละครับ
จริงๆอะไม่ยากเลยนะคะแล้วคุณนัตตี้เนี่ยมีวินัยตัวเองนะคะแล้วก็ฝึกฝน
โอ้ my god คุณพระ บ้านสวยมากนัตตี้สมมตินัตตี้ตั้งใจจะเก็บสามบาทใช่ไหมแต่เราตั้งเป้าไว้ห้าบาทสิเดือนไหนที่นัตตี้เก็บได้สามบาทตามสิ่งที่คิดเอาไว้ใช่ไหมถือว่าประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเดือนไหนนัตตี้เกิด เก็บได้ห้าบาท เห็นไหมมันเกินความคาดหมายของเราไปแล้ว
ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้า
มีของขวัญจะให้แม่ด้วย
อ๋อ จ่ายให้หมดเลยอ่ะเนี่ยขอบคุณครับลูก
นะแม่นะ
น้องนัตตี้เป็นตอนหนึ่งที่มีผู้ชมดูแล้วก็มี feedback กลับมาว่ามีความรู้สึกอินไปด้วยนะครับมีความประทับใจมีความซึ้งใจไปด้วยนะครับวันนี้นัตตี้ก็จะกลับมาพบกับเราอีกครั้งในรายการ The Expert นะครับผมแต่ว่าจะมาช่วงท้ายรายการวันนี้เขาบอกมีเซอร์ไพรส์มาด้วยนะครับผม เอาละครับกลับมาสู่ฝันสุดท้ายนะฮะในช่วงแรกของเราฝันที่หกนะครับฝันเกี่ยวกับการมีบ้านนะครับซึ่งเป็นคู่รักนะครับผมชื่อว่าคุณกวางกับคุณแอปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะว่าในปฏิบัติการของเขาเนี่ยเขาได้เจออะไรกันบ้างครับ
เราเหมือนเราจะพูดว่าเรารักลูกเขาได้ไม่เต็มปากผมก็เลยต้องทำงานให้หนักขึ้นแล้วก็จะพิสูจน์ตัวเองให้กับผู้ใหญ่รู้ว่าเราอยากมีบ้านเรารักเขาจริง
มันเป็นความสุขที่บอกใครไม่ได้มันเป็นความสุขที่มันอยู่ในใจของเจ้าของบ้านที่ไม่ใช่ความสุขที่เหมือนกับเช่าบ้านเขาอยู่อะ
เท่าที่ดูแล้วอะค่ะถ้าเกิดราคาบ้านกับ statement ขนาดเนี้ยไม่น่าจะติดปัญหาอะไร
มาปลุกความฝันให้ฉันเผชิญความจริงยิ่งใหญ่ ด้วยความรัก
ผมจำได้ว่าตอนคุยกันเรื่องบ้านเนี่ยเรามีเรื่องวิชาการเยอะแยะมากเลยมีกฎนู่นกฎนี่มีการคิดดอกเบี้ยแบบนู้นแบบนี้แต่ถ้าเอาที่สำคัญจริงๆคุณทวีมีอะไรกลับมาทวนให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกไหมฮะ
ประเด็นแรกผ่อนไหวไหมยี่สิบถึงสามสิบปีเรื่องนี้ต้องคิดเยอะๆเพราะว่ามันเป็นภาระที่ผูกพันระยะยาวก็นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือคนเราเนี่ยโอกาสในการซื้อบ้านหลังที่สองเนี่ยโดยคนปกติเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะหรอกคิดให้ดีว่าบ้านหลังควรจะไซส์ใหญ่ขนาดไหนตั้งใจจะมีลูกกี่คนวางแผนกันซะ
ครับตอนนี้เราก็มีอัปเดตนะครับว่าคุณกวางกับคุณแอปเนี่ยหลังจากที่ได้จองบ้านมาแล้วตอนนี้ความฝันของพวกเขาไปถึงไหนกันแล้วครับไปชมกันเลยครับ
โอ้ยหลังจากได้จองบ้านในฝันเรียบร้อยแล้วก็โอ้มีอะไรตามมาอีกเยอะค่ะให้ได้คิดเยอะเลย ไม่ใช่แค่การมีบ้านอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้
การตกแต่งบ้านสวนผ้าม่านในบ้านเนี่ยแพงมาก
เราสองคนมีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ต้องต่างคนต่างเดินหนีกันแล้วกลับมาคุยกันใหม่เพราะว่ามันเหมือนกับว่าห้องหนึ่งความคิดไม่ตรงกันแต่มันต้องใช้ร่วมกัน
คุณจะเลือกอะไรเขาก็ชนะหมดอ่ะสุดท้ายเขาก็เลือกของเขาอยู่ดี
<laughs> บางมุมที่เราไม่ได้มองก็ได้จาก The Expert เนี่ยแหละค่ะเพราะว่า อย่างที่พี่เม่นบอกเนาะว่าการมีบ้านสักหลังมัน ต้องคำนวณล่วงหน้าว่าเอ้ยเราจะไหวไหมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอขอบคุณนะครับรายการ The Expert ครับรายการปลุกฝันที่ทำให้เราสองคนได้ทำตามความฝันของเรานะครับขอบคุณคุณเม่นขอบคุณคุณกิฟต์และขอบคุณทุกๆคนครับ
ขอบคุณค่ะ
มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน